ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ใน Roblox แบบ Blade Ball นะครับ โอเค Blade Ball ก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ โอเคก็ นั่นแหละครับ มา ก็มาเข้าเรื่องอัปเดตเลยครับอ่าก็อันดับแรกจับแจกโค้ดก่อนเลยนะ แป๊บนึงอะโค้ดโค้ด อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้บนจอให้นะ เขียนตามได้เลยนะครับ โอเค stop คลิปก่อนได้นะ จะได้เขียนทัน โอเคก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรไปดูกัน ได้อะไรวะ ฮะ What the fuck ได้อะไรอะ ฮะ ผมได้อะไรอะ งงแฮะ โอ้ดูมันเป็นไม่ขึ้นบอกว่าผมได้อะไร ช่างมันแล้วกันนะ โอเคก็ มีอะไรมาเพิ่มปะวะ อ่ะ มีอีเวนต์มาใหม่นะครับครับ อ่ะ ก็จะเป็น daily login อะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งผมรับได้สามวัน เพราะว่าผมไปดองนะครับ เอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห ทำไมมันเกลือจังวะ อ่ะ ก็อันนี้ครับ อาจจะเป็น daily เราประจำวันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตู้สปินนะ ก็เราถ้าเราดูดีเด็ดก็อาจจะมีโอกาสได้ดาบ แต่ต้องไต่ระดับการสุ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ดาบอะไรยังอยู่นะ โอเค Battle Pass ยังอยู่ อ่ะ นี่ครับคุณดู เนี่ยแหละนะครับ อันนี้เหมือนจะต้องมีเพื่อนไปช่วยนะ ก็คือแบบ ไปตีบอสอะนะ ไม่รู้เป็นบอสมังกรหรือเปล่านะ อันนี้จำไม่ได้ มีอะไรอีกว่า อุ้ยอือดูอันนี้แหละ เนี่ยครับ ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นการทำภารกิจรับ skill ฟรีนะ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามันทำยังไงนะ เราจะต้อง on serve หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ก็ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเอายังไงนะครับ โอเคก็นั่นแหละ อ่ะ แต่ก็อีกอีกอันที่มันเอาเข้ามาใหม่นะก็เหมือนจะเป็น skill ใหม่ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น skill แรกยากเอ้ย แยกร่างหรือเปล่านะ เพราะมันมันเหมือนแยกร่างนะฮะ โอ เคก็นั่นแหละ ไว้วันดูอาจจะมีเสียงแปลกๆเข้ามานะพอดี พอดีหน้าห้องผมเขาทำอะไรกันไม่รู้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงเข้ามานะ โอเค ก็นั่นแหละ อ่ะ อีกสี่นาทีผมก็ต้องเข้าไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยว เพื่อนก็ไปนอนหมดแล้วด้วยสิ <laughs> มีอะไร น่าจะหมดแล้วล่ะนะ โอเค ก็นั่นแหละ หมดแล้ว โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย